สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index เจ็ดสิบสอง จากเมื่อวานนี้ เจ็ดสิบสี่ นะครับ คลิปนี้มี สอง เรื่องดังที่ต้องพูดถึง เรื่องแรกเป็นเรื่องของ Crypto Report จากทำเนียบขาว ส่วนเรื่อง สอง แน่นอน ลุงเจริญเมื่อคืนไม่ลดดอก แต่คำพูดลุงเจริญหลายคนรู้สึกสะอึกนิดนึงนะ มาพูดถึง Crypto Report จากทำเนียบขาวก่อน เมื่อคืนนี้คณะทำงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดรายงานที่เรียกว่า Strengthening American Leadership in Digital Financial Technology ผนึกกำลังความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและการเงินแบบดิจิตอลให้สหรัฐอเมริกา ทั้งหมดมี หนึ่งร้อยหกสิบหก หน้า ผมอ่านประมาณ สามสิบ หน้า ที่เหลือให้ ChatGPT สรุปคร่าวๆ และถ้าให้ผมสรุปคร่าวๆ ในมุมมองส่วนตัวและวงเล็บส่วนตัว ทั้งหมดเนี่ย น่าเบื่อ น้ำน้ำ ส่วนใหญ่เป็นการเสนอแนวทาง หลายอย่างต้องใช้เวลาหลายรัฐบาล และสำคัญสุด หนึ่งร้อยหกสิบหก หน้า มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยร้อยหน้าในอนาคตนะครับ ทั้งนี้มีดีกว่าไม่มีนะ เนื้อเนื้อไฮไลท์เนี่ยเพื่อนพูดถึงวัตถุประสงค์ก่อน วัตถุประสงค์ รายงานนี้นะครับ สร้างขึ้นเพื่อเป็นกรอบแนวทาง เพื่อผลักดันให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยกลายเป็นจุดศูนย์กลางโลกคริปโต ตามคำสั่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รายงานนี้ถือเป็นรายงานที่ครอบคลุมที่สุดเท่าที่เคยมีมาเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิตอลในระดับรัฐบาลกลางของสหรัฐ เป็นการเสนอแนวทางการกำกับดูแล โดยแบ่งบทบาทให้หน่วยงานต่างๆ เช่น เอส อี ซี และ ซี เอฟ ที ซี เนี่ยทำหน้าที่อย่างถูกต้องเพื่อผลักดันอุตสาหกรรมคริปโต สนับสนุนนวัตกรรมด้าน DeFi ให้เข้ากับระบบการเงินแบบดั้งเดิม ตรงนี้ไม่รู้เขาทำยังไงนะผลักดันให้มีนโยบายเพื่อเป็นแนวทางให้สถาบันการเงินตอบสนองความต้องการผู้บริโภค อย่างเช่น การรับฝากสินทรัพย์ดิจิตอล การ custody การ tokenization การออก stablecoin เป็นต้น ผลักดันให้กระทรวงการคลังและหน่วยงานสรรพากรเสนอ guideline ที่ชัดเจน ด้านภาษีทั้งในส่วนของ staking mining และ crypto activity ต่างๆ ในสารบัญนะครับก็จะมี Digital Asset Ecosystem ระบบนิเวศของสินทรัพย์ดิจิตอลขนาดและแนวโน้มของตลาด ผู้มีส่วนร่วมในตลาด หน่วยงานกำกับดูแลต่างๆ Digital Asset Market Structure โครงสร้างของตลาดสินทรัพย์ดิจิตอล การจำแนกสินทรัพย์ดิจิตอลอะไรเป็น Security อะไรเป็น Commodity การสร้างกรอบโครงสร้างตลาดที่ยั่งยืนเป็นต้น Uh, Banking and Digital Assets ภาคธนาคารกับสินทรัพย์ดิจิตอลการมีส่วนร่วมของธนาคารกับอุตสาหกรรมคริปโต ข้อกำหนดด้านเงินทุนและกฎเกณฑ์ต่างๆ Stablecoin และ Payments ระบบการชำระเงิน ระบบ ซี บี ดี ซี ที่ลุงทรัมป์ต่อต้านหรือที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการให้ไม่มาละเมิดความเป็นส่วนตัวคนอเมริกัน การส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันของสกุลเงินดอลลาร์โดยใช้ Cryptocurrency หรือพูดภาษาชาวบ้านคือใช้ stablecoin นะ uh, taxation แนวทางภาษีปัจจุบันต่อสินทรัพย์ดิจิตอลสรุปเลยเพื่อนๆ ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ strategic crypto หรือ Bitcoin Reserve ที่ทุกคนรอคอย ถามว่ามีพูดถึงเหรียญไหนตัวไหนไหม มี มีพูดถึง Bitcoin Ethereum Solana Chainlink Uniswap และ Ondo ในการพูดถึงเป็นการโปรโมทไหม ไม่ใช่ เป็นการจะเอามาทำ Reserve ไหม ไม่ใช่ เป็นการพูดถึงในลักษณะของการยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างว่า Bitcoin และ Ethereum เนี่ย จะต้องถูกจัดหมวดหมู่อะไรเป็น Security อะไรเป็น Commodity Uniswap ใช้เป็นตัวอย่างในการพูดถึง DeFi Chainlink พูดในบริบทที่ว่าเราจะเชื่อมโยงข้อมูลโลกปัจจุบันเข้าบล็อกเชนยังไง ส่วน Ondo พูดถึงการยกตัวอย่างการทำ tokenization ยู เอส Treasury พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกา จบ สรุปภาษาชาวบ้านคือ รายงานนี้บอกว่าต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราถึงเป็นที่หนึ่งด้านอุตสาหกรรมคริปโต และ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ย เป็นระบบราชการ ซึ่งระบบราชการเหมือนกันทั่วโลก ช้าบางประเทศเช้าชามเย็นชามนะมันเหมือนกับเพื่อนๆนึกภาพ ประเทศที่บอกว่าเราอยากให้คนในประเทศเนี่ย healthy ที่สุด ผอม หุ่นดี สุขภาพดี โดยเรามีข้อเสนอที่ว่าต้องเพิ่มลู่วิ่งตามโรงเรียนทั้งเอกชนและรัฐบาล เพิ่มสวนสาธารณะ เพิ่มเอ่อเครื่องออกกำลังกาย ส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยเรียนด้านโภชนาการมากกว่าสาขาอื่นๆ นั่นคือการยกตัวอย่าง Crypto Report เมื่อคืน เสนอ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 นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ ใครสนใจลองไปกดดู ลองไป run ChatGPT ดูว่ามันพูดอะไรมีเนื้อหาอะไรที่สำคัญ ทีนี้มาพูดถึงลุงเจริญเมื่อคืน เมื่อคืนทุกคนทราบดี ลุงเจริญไม่ลดดอก แต่หัวข้อข่าวที่ทุกชาติทุกภาษาเอามาพาดหน้าหนึ่งเนี่ยคล้ายๆกัน หัวข้อข่าวที่บอกว่ายังไม่ระบุว่าจะตัดสินใจยังไงกับการลดดอกเบี้ยกันยายน ข่าวนี้บอกว่า Fed Chair cautious about possible September rate cut นะเฟดเนี่ยระมัดระวังการลดดอกเดือนกันยายน uh, Fed says no decision on September, must wait to see tariff impact on inflation. เฟดเนี่ยระวังและยังไม่ตัดสินใจเรื่องเดือนกันยายน ต้องรอดูว่าผลกระทบของภาษีนำเข้าเนี่ยมันจะกระทบกับวิกฤตเงินเฟ้อยังไงนะครับ หัวข้อเหล่านี้ที่เหมือนกันหมดเนี่ยหลายคนมองว่ามันค่อนข้าง bearish แต่ถ้าใครที่ตาม เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยลุงเจริญพูดทุกครั้ง ลุงเจริญพูดตลอดว่าเราไม่คาดการณ์อนาคต เราต้องดูเดือนชนเดือนนะครับ สรุปเมื่อคืนลุงเจริญคงดอกเบี้ย สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คำถามไฮไลท์จากนักข่าว นักข่าวถามว่าเอ่อท่านครับ กันยายนท่านจะลดดอกไหม ลุงเจริญบอกว่า จากนี้ไปจนถึง เอฟ โอ เอ็ม ซี กันยายนเนี่ย เราจะได้ตัวเลข inflation อีกสองงวด ตัวเลขแรงงานอีกสองงวด ถึงเวลานั้นค่อยมาว่ากันนะครับ ปีหนึ่งเรามี เอฟ โอ เอ็ม ซี แปด งวด ปีนี้เราเหลือ สาม งวด งวดกันยายน งวดตุลาคม และงวดธันวาคมนะ อีกท่านนะครับถามว่าท่านประธานครับ ท่านรออะไรก่อน ท่านรออะไร ท่านต้องการอะไรก่อนที่ท่านจะลดดอก ลุงเจริญบอกว่า ผมรอภาพรวม Data ทั้งหมด ผมรอดูทั้งหมดว่าหลักฐานที่เรารวบรวมได้เนี่ย มันจะชี้ให้เห็นว่าภาษีนำเข้า แกไม่ได้พูดว่าลุงทรัมป์นะ แกบอกว่าภาษีนำเข้าสินค้าเนี่ย มันจะทำให้เงินเฟ้อพุ่งหลังจากที่เราลดดอกหรือเปล่านะครับ สรุปเนื้อเนื้อลุงเจริญเนี่ย สังเกตได้ว่า แกอาจจะยังฉุนในเรื่องที่ลุงทรัมป์ไปเยี่ยมการเรโนเวทการตกแต่งตึกธนาคารกลาง
เข้ามาใกล้ๆสิเข้ามา
ไม่อยากเข้าใกล้เท่าไหร่บอกตรงๆ
เออดูแล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างงานช้างเหมือนกันนะ
เมื่อคืนเนี่ยเห็นได้ชัดว่าไม่มากก็น้อย แกต้องแบบมีฉุนบ้าง แกเลยเหมือน งั้นเดี๋ยวรอให้แบบ inflation ร่วงแบบโหลดแปะก่อนจะลดดอก ให้อารมณ์แบบนั้นนะครับ ถ้าให้สรุปเมื่อคืนทั้ง Crypto Report และการแถลงของลุงเจริญเนี่ย ความรู้สึกเหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำจืดๆ กับร้านที่ไม่มีเครื่องปรุง กินแบบประทังชีวิต เพื่อนๆทางบ้านที่ตามข่าวทั้งเฟดทั้งข่าว Crypto Report คิดยังไงมีอะไรเสริม ผมพลาดอะไร คอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม